ขั้นที่สองนะคะ เราจะทำการตั้งค่าบริษัทค่ะ เข้าที่อื่นๆ ข้อ ห้า เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ ติ๊กถูกทุกอันเลยค่ะ กดตกลง ตกลงค่ะ ต่อมานะคะ เข้าที่เริ่มระบบ หนึ่ง กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ รายละเอียดกิจการ ใส่ชื่อบริษัทค่ะ ต่อมานะคะที่อยู่ใส่ตามโจทย์เลยค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ กดบันทึกค่ะ ต่อมานะคะ เริ่มระบบ กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ลงทั่วไป เราจะเปลี่ยนเป็นคริสตศักราชค่ะ อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นกดบันทึก ต่อมานะคะ เริ่มระบบ กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ระบบสินค้าคงเหลือ รายละเอียดทั่วไป ตรงนี้เราใส่เป็น เก้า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  ยอดคงเหลือสินค้าติดลบได้ ตรงนี้เราใส่เป็น เอ็น ค่ะ จากนั้นกดบันทึก ต่อมาค่ะ เข้าที่เริ่มระบบ สาม กำหนดรอบบัญชี ตรงนี้เราใส่เป็น สองพันสิบเอ็ด ค่ะ กดบันทึกค่ะ ต่อมานะคะ จะทำผังบัญชีกันค่ะ เข้าที่บัญชี ผังบัญชี กดเพิ่มข้อมูลค่ะ ตัวแรกนะคะ จะใส่เป็นสินทรัพย์ค่ะ ชื่อภาษาไทย สินทรัพย์ ชื่อภาษาอังกฤษ Asset ตรงนี้เลือกเป็นสินทรัพย์ค่ะ ตรงนี้เลือกเป็นบัญชีคุม จากนั้นกดบันทึกค่ะ สร้างตัวต่อไปค่ะ กดเพิ่มข้อมูล ใส่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนค่ะ สินทรัพย์หมุนเวียน Current Asset ค่ะ ตรงนี้เลือกเป็นสินทรัพย์ค่ะ ตรงนี้เลือกเป็นบัญชีคุม จากนั้นกดบันทึกค่ะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ ต่อมาจะใส่เป็นเงินสดนะคะ ตรงนี้เลือกเป็นสินทรัพย์ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบัญชีย่อยนะคะ กดบันทึกค่ะ จากนั้นก็ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกตัวเลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นผังบัญชีที่เราได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะจะทำการบันทึกยอดยกมาค่ะ เข้าที่บัญชี สาม ยอดยกมา บันทึกยอดยกมา กดแก้ไขค่ะ ตัวแรกนะคะ เงินสด ห้าสิบห้า ล้าน ที่ดิน สิบห้า ล้าน อาคาร ห้า ล้าน ทุนกอนะคะ ห้าสิบห้า ล้าน แต่ทุนกอจะอยู่ด้านเครดิตค่ะ เราจะใส่ติดลบค่ะ ทุนขอ ห้าสิบห้า ล้าน ทุนคอ สี่สิบห้า ล้าน กำไรสะสมนะคะ จะเท่ากับ แปดสิบ ล้านค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการเชื่อมระบบค่ะ เข้าที่เริ่มระบบ กำหนดการเชื่อมต่อบัญชี กำหนดบัญชีเพื่อลงรายวัน กดแก้ไขค่ะ ตรงนี้ก็คือใส่ตัวตามตัวข้างหน้านี้ด้วยค่ะ บัญชีแรกกำไรสะสม ต่อมานะคะ บัญชีพัก บัญชีเงินสด เพื่อนๆนะคะ ก็เชื่อมต่อให้ครบทุกตัวเลยค่ะ